ฝันว่าพี่พีทตายด้วยวันไหนไม่รู้ ต่ออายุพี่พีทเนี่ย ปากช่องเหรออากาศเย็น
ถูกถูกซอมบี้เหรอ
ไม่พี่พีทตายด้วยเรื่องอื่น
ไม่ดีเลย
ทำไมอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ตายแมนใช่ไหมแบบซอมบี้กัดอะไรเงี้ย
ปกป้องหนูจากซอมบี้ไง
ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
พักปกป้องหนูจะซอมบี้เนาะ มารีเนสไวต้าโลเลยจ้าเธอกินเข้าไปค่ะเธอกินต่อเนื่องไปสี่ซองมันจะทำให้เธอผมร่วงน้อยลง เจอพี่พีได้ยังไง ลูกค้าไม่เข้าไม่เล่าหรอก คำพูดแบบถ้าพูดแบบไปเรื่อยไปเปื่อยด่าคนอย่างเงี้ยก็คือได้ทุกตลอดเวลา นึกออกป่ะแต่พอแบบเรื่องส่วนตัวปุ๊บก็แบบมันต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนเข้ามานิดนึง เล่าเถอะค่ะหา
หนู
พูดไปบ่อยมากอะ
หนูอยากเข้าห้องน้ำแล้วหนูผ่านหน้าโรงพยาบาลเขาพอดี
เอามาเล่าตรงนี้กล้องค่ะอย่าไปยืนเลยนั่งเล่าตรงนั้นค่ะคนเขาอยากเห็นหน้าผู้ชายค่ะเขาไม่ได้อยากเห็นหน้าชะนีมากขนาดนั้นอ่ะ
ก็หนูหนูจะเข้าห้องน้ำตอนนั้นหนูไปเมืองทองแล้วหนูกลับมาแล้วมันผ่านหน้าโรงพยาบาล
ห้องทองอะไรเอ่ยอ๋ออ๋ออ๋อ
เออแล้วหนูปวดฉี่ หนูก็เลยมาที่โรงพยาบาลเขา แล้วเขาก็อยู่ข้างล่างเปิดประตูให้หนูอยู่ แล้วหนูก็ปิ๊งเขา
หูมั่นใจเลยเอ่ยว่าหนูจะต้องไปปีนพี่พีคต้องปีนหนูค่ะ
แล้วหนูแล้ว แล้วหนูก็ขอไลน์เขาไปแล้วตอนแรกเขาก็เล่นตัวเขาก็ไม่ให้ด้วย
นี่มันแอปพลิเคชันขอ TikTok ไป
<laughs> ได้ แล้วตอนแรกเขาก็ไม่ให้เพราะเขาเล่นตัว แต่หนูก็แบบขอเถอะขอเถอะอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกอ่ะเอาเอาไปก็ได้อะไรเงี้ย
มันหน้าไปอีกนะ
หนูจำได้ไหม
มันหน้าไม่ไหว
หนูจำได้ไหม
อะดมยาดมตัวเองไปปะ
แล้วหลังจากนั้นสองอาทิตย์หนูก็ขอเขาเป็นแฟนหนูจำได้ไหม
ปากเบะถึงเท้าถึงตะตุ่ม
หนูจำได้ไหมคะ โมเดลดียังคะ ดียัง
โมเดลค่ะตอบหน่อยสิคะ
ไม่ดีค่ะแปลว่าไม่ดี
อืม
เราเอาไปอันนี้ไปทิ้งก่อน
อะไรนะ
เราเอาอันนี้ไปทิ้ง
ทิ้งทำไมวางไว้คนแหละ
ไอ้เจนเขาบอกให้เราทิ้ง
ฮะ <laughs> เด็กน้อย
ต้องเอาไปทิ้ง
ลูกพ่อปลอดภัยดีไหม
แต่จริงๆข้างหลังเหมือน จริงๆหนูก็หน้าเหมือนแม่นะ ถ้าดูจากในกล้องอะ ข้างหลังดูไม่ออกเลยว่าเป็นหนูอะ แต่บ้านนี้มีแต่รูปหนูนะ ทำไมงั้นคะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลูกหลับไปแล้วครับ น้องหนูพูดเหมือนกันว่าที่นี่มีแต่รูปหนูก็ถ่ายรูปเยอะอะ นี่หนูทำไฟเหรอ ตั้งใจเหรอ
ลองพูดบ้างพี่พีทเร็ว
อะไรเหรอ
หนูอยากพักปากแป๊บหนึ่งหนูเหนื่อย
มีใครอยากคุยอะไรไหมครับ เดี๋ยวจะไปแล้ว ใช้คลีนซิ่งของอะไรคะ
ไปโอเดอร์มาค่ะ ลูกเลี้ยงง่ายหลับตลอดได้แม่ไง นิ่งเป็นหลับ
จะไปแล้วนะ เดี๋ยวไม่ทัน ใช่สิบเอ็ดครึ่งห้านาที แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเย็นค่ะ
เอายังไม่ได้แกะเป็ดเลย
เดี๋ยวไม่ทัน ไม่ทันเรื่องใหญ่ จริงๆ
ไปเถอะ เอาคันขาวไปนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวบอกพี่บอลก่อน
ไม่ได้บอกพี่บอลเลยอ่ะ
อะไรนะ รู้เขาไลน์บอกแล้ว
ไม่ได้บอกพี่บอล อ๋อ เอาคันขาวไปเนาะ
เอาคันขาวไปเนี่ยเขาจอดเทียบท่าอยู่ เดี๋ยวต้องเอาซองเอกสารก่อน
คุณพี่บอกตรงนี้เลย อยู่ข้างในบ้าน
ไม่ได้กลับด้วยกันค่ะ พี่เก่งไว้บนโต๊ะเลย อืมค่ะ
คุณพี่กลับกันข่าวใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ไหนอะพี่เก่ง
อืม มัน
พี่พีชเดี๋ยวพี่พีชไปก่อนเพราะว่าวันนี้พี่พีชเขามีเรื่องอะไรไม่รู้เกี่ยวกับประกันสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบเดี๋ยวพี่พีชกลับก่อน แล้วก็ค่อยไปเจอกันที่บ้านตอนเย็นอีกทีหนึ่ง มารีเนสไวต้าโรสค่ะ มารีเนสไวต้าโรสในตะกร้าหนูก็มีเป็นซองๆเนาะ มันจะเป็นตัวของแบบน้ำมันงา น้ำมันอะโวคาโด แล้วก็ตัวของโรสแมรี่อยู่ในนั้นนะคะ กินไปเยอะมันช่วยเรื่องผมขึ้นด้วยนะคะ
พี่ปูไม่มีเบอร์อะ
มัสคาร่าเมื่อกี้เป็นของ Benefit
อ๋อ น้องเบนน้องเบนส่งเบอร์ใครก็ได้ที่จะคุยกับพี่เรื่อง ที่จะได้รีบจัดการแก้ไขปรับให้มันจบ
พี่มนต์ผมซื้อที่เกาหลีค่ะ จบสโล ใครรอดูกระเป๋าหอยยังอยู่หรือเปล่า เสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูละ ถ้าไม่อยู่จะได้ไม่ต้องดู รอ อ๋อโอเค